ได้หยังกินน้อมื้อนี้ ปลาแดก จ้ำข้าวเหนียวครับ อ้าว ชีวิต แซ่บครับ มื้อนี้โชคดีแต่เช้าครับ โชคดียังครับ สั่งเหล้าหงส์ ได้เหล้าลี่ครับ เต็มๆ เลยครับเนี่ย บ่ได้โฆษณาขายเหล้าเด้อครับ อันนี้คืออยากมาบอกให้ฟังว่าเขาส่งมาผิดเนาะ เพราะว่านี่ก็หลายพันเลยครับ ส่งมาผิด ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเรียบร้อยครับ แต่ผมก็ต้องไปคืนเขาครับ ไปคืนเขา เขาสิได้บ่เดือดร้อนครับ กำไรบ่กี่บาทหรอกครับ แต่ละลังเนี่ยบ่กี่บาทดอก ซื่อสัตย์สุจริตครับ จั่งสิอยู่ได้ เฮ็ดหยังก็ได้ให้มันสบายใจครับ เฮ็ดหยังแล้วให้ชีวิตมันดีขึ้นครับ กำไรของตัวนี้มันบ่เฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นหรอกครับ คือความ คือผม ผมบ่เคยเอารัดเอาเปรียบไผ บ่ได้คุยครับ เขามาเบิ่งก็ฮู้เอง ถึงสิกินข้าวกับปลาแดกก็ซ่างครับ แต่เฮ็ดดี อยากเฮ็ดครับ นี่คือสันดานของผม สันดานของเชฟบิ๊ก จ้ำปลาแดกอีกครับ โอ้ ปลาเลือดโตนสาด อีโก้สูงก็ซ่าง เฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดครับ บ่อยากผิดหวังก็อย่าไปตั้งความหวังครับ แล้วเจ้าสิสมหวัง เชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้ว เชฟบิ๊กครับ